คนวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าได้เงินมีกำไรคลิปดวงรายสัปดาห์ลงทุกวันจันทร์ค่ะท่านใดชอบคลิปดูดวงฟรีแบบนี้นะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะสามารถกดส่งของขวัญนะคะด้านล่างตรงคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะคุณให้มาเท่าไหร่ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะนะดวงคนวันพุธนะคะมีโอกาสนะได้คนรักสายเปย์นะคะช่วยเหลือสนับสนุนหรือว่าคุณกำลังขอ ความอุปถัมภ์ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะจากคนหรือว่าสถาบันทางการเงินนะคะก็มีโอกาสผ่านฉลุยนะคะมีโอกาสได้นะหรือตัวคนวันพุธเองนะคะ มีเขาเรียกว่ามีความพร้อมในเรื่องของการเงินช่วยเหลือคนรักหรือว่าช่วยเหลือคนในครอบครัวเป็นเรื่องของบุญคุณที่ต้องทดแทนด้วยนะแล้วคุณตัวคุณเองก็มีความรู้สึกอิ่มใจนะคะในการช่วยเหลือนะดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะไม่ได้ถูกบังคับเนาะบางคนบอกว่า มีคนมาขอยืมเงินน่ะรู้สึกไม่ดีปฏิเสธไม่ได้เลยแต่ในเคสเนี่ยคือยินดีมากๆนะคะแล้วก็อิ่มใจด้วยที่ได้ช่วยเหลือเขานะคะแต่ว่าในบางเคสเนี่ยที่คุณไปขอความช่วยเหลือนะคะมันอาจจะได้มาแบบเขาเรียกว่าวินาทีสุดท้ายแบบ deadline เลยนะคือใกล้จะหมดเวลาแล้วแล้วก็คุณก็ได้เงินก้อนนั้นมาโปะหนี้อะไรทำนองนี้นะคะหรือว่ามีการเจรจาตกลงกันนะค้าขายนะคะคนที่มองในเรื่องของ location สถานที่เช่าเซ้งนะ ก็จะได้พื้นที่ขายของนะคะหรือค้าขายนะออฟฟิศเนี่ยที่ถูกใจโดนใจฮวงจุ้ยดีนะคะมีโอกาสที่ ทำแล้วเนี่ยมีกำไรนะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมค่อนข้างดีเลยแหละนะคะฮวงจุ้ยดีนะ อาชีพที่คุณทำนะคะคุณโชคดีอย่างหนึ่งนะคุณได้ลูกค้าดีมันจะมีการ บอกปากต่อปากนะคะแล้วก็ด้วยความสามารถของคุณนะการบริการของคุณน้ำจิตน้ำใจของคุณเนี่ยทำให้คุณมีชื่อเสียงในสายอาชีพที่คุณทำนะคะดังนั้นขอให้คงความดีตรงนี้ไว้และความซื่อสัตย์นะคุณจะมีเครดิตดีนะคะมีชื่อเสียงนะ อยากทำบุญนะคะก็แนะนำทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการหล่อระฆังนะคะหรือว่าทำบุญที่เป็นระฆังเล็กๆหรือกระดิ่งนะคะบางที่เขาก็จะมีให้เขียนชื่อและทำบุญวัดไหนก็ได้แต่อาจารย์เพิ่งมีโอกาสได้ไปเชียงใหม่นะไปวัดศรีดอนมูลนะคะท่านลองหาข้อมูลดูวัดศรีดอนมูลสวยมากนะคะนะครูบาน้อยนะคะก็อาจจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการลงนะอะไรแบบเนี้ยนะคะก็จะไปเสริมในเรื่องของเมตตามหานิยมแต่ว่า ในโบสถ์หรือวิหารเนี่ยถ้าเรียกผิดขอโทษนะคะในโบสถ์เนี่ยที่สร้างใหม่เนี่ยค่ะก็คือสวยมากนะคะแล้วเขามีให้เราทำบุญเป็นกระดิ่งนะคะเล็กๆนะคะแล้วก็เขียนชื่อเขาก็จะนำไปห้อยไว้ด้านบนนะคะสวยมากลองไปถ้าไปเชียงใหม่นะคะแนะนำเลยนะช่วงนี้นะคะในเรื่องของครูบาอาจารย์เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณอาจจะได้ของขลังเครื่องรางของขลังนะคะที่เป็นสายฤาษีมีดฤาษีหรือว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับฤาษีนะคะมีโอกาสได้ไปไหว้ครูนะคะแล้วก็ บางคนเนี่ยปลูกต้นไม้ในบ้าน บ้านคุณมีลุกขเทวาลุกขเทวีนะคะนะโดยเฉพาะถ้าเป็นต้นไม้มงคลที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะก็พยายามเขาเรียกว่าดูแลนะคะถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องตัดแต่ง กิ่งหรืออะไรแบบเนี้ยก็ขออนุญาตก่อนบอกกล่าวก่อนนะคะเรื่องของการตัดต้นไม้แบบมั่วซั่วแบบเนี้ยนะคะบางคนก็เจอนะคะเจอแบบ กุ๊กกูอะไรแบบเนี้ยนะดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยก็ลองหาข้อมูลนิดนึงนะอาจารย์แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องตัดต้นไม้จริงๆเพราะไปพันสายไฟอะไรแบบเนี้ยนะคะก็เรียกทางหน่วยงานของกทม.หน่วยงานของรัฐเนี่ยเขามาช่วยตัดให้นะคะ แล้วก็ถ้ามีช่วงเนี้ยอาจจะได้ไปงานไหว้ครูนะส่วนคนที่ไม่ได้ไปติดธุระจริงๆก็ให้ร่วมบุญไปตามกำลังนะคะคือถ้าเกิดว่าสภาพเศรษฐกิจในช่วงนี้การเงินของคุณน่ะไม่ได้มีสภาพคล่องมากคุณก็ทำบุญตามกำลังก็ได้นะคะบางคนเนี่ยต้องเดินทางต้องใช้เงินเยอะเนาะไปไหว้ครูเนี่ยข้ามจังหวัดข้ามภูมิภาคนะคะก็อยู่บ้านไปก่อนนะแล้วก็เราร่วมบุญไปหรือว่าเขาเรียกว่าน้อมในบุญกุศลที่แบบคนอื่นเขาทำนะคะในการบวงสรวงไหว้ครูอะไรแบบนี้นะขอให้คนวันพุธโชคดีค่ะ